กูเบื่อแล้วเรื่องเมียเนี่ยอยู่กับเมียคนเก่าต้องเลิกวันๆแม่งไม่พูดอะไรแม่งพูดแต่เรื่องผัวเก่าผัวเก่ากูนี่อับอายขายที่ได้
อึดอัด
เฮ้ยคนใหม่นี่ดีเว้ย
เป็นยังไง
ไม่เคยพูดถึงเรื่องผัวเก่าแม่งคุยแต่เรื่องผัวใหม่
สบายใจ
แสดงว่าเมียมึงดอกทอง
ไปเล่นต่างจังหวัดขับรถออกอยุธยาผ่านอ่างทอง พอถึงปั๊บไปถึงนู่นเลยบ้านเขาอยู่อ่างทอง ไปถึงก็นอนโรงแรมคืนนี้ฉันจะไปนอนกับเพื่อน ฉันจะไปนอนกับเพื่อนเธอนอนโรงแรมเลยฉันเปิดห้องก็อย่างดีเลย เมียทิ้งเงินไว้ให้1,500
โอ้ยพอดีเป๊ะ
ใจน้อง ถามจริงเท่าไหร่ 1,500โอ้ยน้องทำไมแพงจังอะ800ได้เปล่าบ้าไม่ได้หรอก1,500อ้าวแม่เราก็ตัดสินใจเก็บเงินไว้ดีกว่า เช้าเมียมาเลย
ทำไม
สะกิดเลยลงไปกินอาหารเช้า ลงไปนั่งกินสักพักนึงอีนั่นเขาก็ได้แขกไงแต่ตอนเช้าเขาลงมากินอาหารบ้างพอเดินลงมาปั๊บเขาเจอแล้วเขาค้อนพอเดินผ่านเรามันว่าเราเสียหาย
ยังไง
เป็นไงต่อราคาดีนักก็ได้กะหรี่แก่ๆอย่างนี้แหละ เมียกูเอง
ในเมื่อเองมีมุกเมียข้าก็มีมุกเมียเหมือนกัน
เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่
มันเป็นอย่างนี้มันก็ต้องขยี้กันเลยเฮ้ย
มันต้องไม่ยอมกัน
ยังไงผู้หญิงเดี๋ยวนี้มันหึง ดูลงดูลายทอดังปิ้งปิ้งมันกดดูลายแล้ว
ถูกต้อง
มา2 วันไปล้างรถ
เป็นยังไงนะ
เราจะล้างเองมันไม่ยอมมันจะล้างให้ล้างไปล้างมาพอดูดฝุ่นเสร็จปุ๊บมันเห็นเส้นผมยาวอย่างนี้มันหาว่าเราเอาผู้หญิงขึ้นรถ
ชัดๆเลยเนี่ย
เราก็บอกไม่ใช่ผมผู้หญิงมันเป็นวิกกูไปหัดฮาไม่จำกัดทั่วไทยมา มันเป็นวิกมันก็เถียงหาว่าผมผู้หญิง
แล้วไงต่อ
มึงกับกูเลิกกัน
โอ้โห
มันก็บอกกันแล้วแต่มึงเลิกกันสักพักขี่มอเตอร์ไซค์ออกนอกบ้านไม่เกิน5 นาทีคนข้างบ้านมาตามบอกไอ้สีเมียมึงขับมอเตอร์ไซค์ชนต้นมะพร้าว อาการปางตาย ฉันไม่รู้จะทำไงเขาบอกว่าช่างมันปล่อยให้มันตายไปเลยต้นมะพร้าวต้นมะเลิศเสือกมองไม่เห็นเส้นผมนิดเดียวมึงมองเห็นอีบ้า
ตายได้อีควาย
มีอีกไหมว่ามุกเมีย
สวัสดีค่ะเจ๊
สวัสดี
เห็นเมื่อกี้เจ๊ด่าลูกทำไมอะสงสารลูกโตขนาดนี้แล้วเนี่ย
ใครด่าลูก
เจ๊ด่าลูกของเจ๊นี่ไง
และไหนลูกฉัน
นี่ไงลูกเจ๊
จะบ้าหรือเปล่านี่ผัวกู ปากดีจะตอบ เอาว่ากูแก่หรือไงอะฮะนี่มันเป็นลูกผัวฉัน
ผัวเหรอเจ๊
ก็ใช่อะ สิ
Oh my god เจ๊ทำยังไงเนี่ยไอดอลหนูเลยนะเนี่ย
ต้องทำยังไงหรอกฉันบอกเคล็ดลับให้ก็ได้
อ่ะคืออะไรจ๊ะ
นะ
お前はもう死んでいる。何？
หรือจนคนไม่ดูกูแล้วไอ้สัตว์กูแล้ว เดี๋ยวค่อยลื้อกูหันไปแล้วค่อยเล่น ไอ้เวร มึงลื้อขนาดนี้ใครจะมาสนใจกู เดี๋ยวค่อยลื้อ นี่ฉันจะบอกเคล็ดลับให้นะที่ได้ผัวเด็กๆแบบนี้เรารุ่นใหญ่แล้วเนี่ยก็ต้องทำตัวให้เหมือนตู้ ATM เข้าใจป่ะ
ATM เหรอเจ๊ยังไงอะตันเหรอ
นี่เธอโง่เองหรือข้างบ้านยุให้โง่นะฮะไม่เข้าใจหรือไงตู้ ATM หมายถึงไม่ใช่ตันหมายถึงว่าเขาเอาบัตรมาเสียบปุ๊บเงินก็ไหลออกเอาบัตรเสียบปั๊บเงินก็ไหลออกเข้าใจป่ะ
เสียบปุ๊บไหลออกเหรอ
ถูกก็สิ
ไม่เข้าใจอ่ะ
ทำไม
พอฉันโดนเสียบเนี่ยเงินเข้าตลอด
โอ้ของเธอมันตู้ฝากดิของฉันมันตู้ถอน คุยข่มกูที่ตีด้วยเก้าอี้ ไม่ต้องมาพูดเลย
ENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี